Plus Dental Clinic
อันนี้แทนคำขอโทษครับ
แบบนี้สิ ถึงเขาเรียกว่า แทนคำขอโทษ ผอมแบบนี้ อยากพาไปออกกำลังกายให้หนักๆเลย
อืมผมยังไม่พร้อมเลยครับพี่เหนือ
พี่ก็ไม่ได้รีบเลยนี่ ให้โต๊ะเตรียมตัวก่อนแล้วกัน
สักวันศุกร์ก็ได้นะครับ
แรดเหมือนกันนะเราอะ
เดี๋ยว ผมจะเตรียมตัวมาให้พร้อมเลยนะครับ
เอาดิ พี่จะจัดให้หนักๆเลย
เอาวะ อีกสี่วัน เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย สู้อยู่ไอ้โต๊ะ
โต๊ะ เป็นไรอ่ะ
อ๋อ เป็น คนที่รักพี่ไงครับ
แบมือมา
ทำไมอ่ะ
มาเหอะนะพี่ไม่แกล้งหรอก เร็ว
อะไรอะครับ
หัวใจของพี่อ่ะ ฝากเขาเจ้าดูแลด้วยนะ
ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา
เจ้ากับพี่สกายอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอก
พี่ถามจริงเหอะเจ้า มันยังเหลืออะไรที่ทำให้เจ้าไม่มั่นใจในตัวพี่อีกอะพี่ก็เป็นแค่ลูกหมาตัวหนึ่งที่มันรอความรักจากน้องเจ้าอยู่อะ
ที่หนูเคยบอกว่าชอบคนหล่อๆเนี่ย แบบพี่เนี่ย พอจะชอบได้ไหมคะ
รักบ้า
อะไรที่มากไปกว่านี้ ก็รู้ดีว่าฉันเป็นใคร เท่านี้ เรื่อยไป ก็เกินพอแล้ว You're the magic in my